เนื้อดีมากเลย ทุเรียนร้านเจ้านางผลไม้ครับ คนปอกสุดหล่อ เอานี่ ไม่มีใครชมเราก็ชมเองดีกว่า ใช่ไหม ขอเช็ดมือหน่อยนะจ๊ะ